เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในเมื่อนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่เนาะแอดก็ได้เดินทางไปที่วัดคนฝันแม่นเนาะนะครับผมเพิ่นกะสีมีการสร้างศาลานะครับหลังใหญ่เนาะนะครับมีเสาเกือบร้อยต้นนะครับเนาะนะครับเราก็ได้เดินทางไปในเมื่อนี้นะครับฝนตกตลอดทางเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดอุดรธานีนะครับเอ่อจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
อ๋อ เป็นอัน
ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะสำหรับ
อืม
อ่าอำเภอสุวรรณคูหานะครับ
เอา
ตอนนี้นะครับเนาะท่านพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ได้ผ้า ย่างขึ้นมาเบิงอยู่เทิงภูนะครับ อยู่เทิงภูเทิงเขานะครับเนาะนะครับอ่ามองนี่ก็สิเป็นเทิงภูนะครับสูงจักหน่อยอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ตรงนี้เป็นหลังภูเนาะนะครับ เพิ่นก็ได้สร้างศาลาหลังใหญ่ขึ้นนะครับนี่นะครับเนาะเราก็ได้เดินมาทางมาหอดแล้วนะครับ ก็คือมองนี่เลยนะครับนะนะครับ ก็คือมองนี่เลยที่นี่เลยนะครับ นี่คือเพิ่นเทเสาตอหม้อไว้นะครับ เทเสาตอหม้อไว้เมื่อห้าหกปี ก่อนนี่นะครับ เพราะว่าในการก่อสร้างเริ่มดำเนินการมาถึงฮอดนี่ก็มาติดโควิดนะครับเนาะมาติดโควิดก็คือโควิดมาขันนะครับ แล้วก็หยุดชะงักไปนะครับ นะครับ ผมใน มองที่เพิ่นสร้างศาลานี่นะครับเนาะกับ เสาทั้งหมดนะครับถามท่านพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเก้าสิบหกต้นนะครับนะ
เบิ่งสภาพแวดล้อมโลดแต่ว่า อันธรรมชาติสุดๆเลย
เสาทั้งหมดเก้าสิบหกต้น
<laughs> ธรรมชาติครับ
นะครับในศาลาหลังนี้ภาพบรรยากาศรอบๆก็สิเป็นป่าไม้นะครับ
มีแต่ป่าเห็ดละโงก
เป็นป่าไม้เป็นป่า
ป่าเห็ดละโงกเด้อ
เป็นป่าไม้ธรรมชาตินะครับที่บ่ได้ปลูกนะครับ
<laughs> เห็ดเพาะก็มี
เป็นป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ในรอบๆบริเวณวัดนี่นะครับ
เป็นแต่จักจั่นหลายแล้วเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
เพราะว่าวัดนี่อยู่เทิงเขานะครับอยู่เทิงเขาเป็นเนินเขานะครับ เป็นเนินเขา นะครับเนาะก็สูงจักหน่อยอยู่พอสมควรนะครับเนาะ
โอ้ศาลาใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่แฮง
นะครับ ผมในบริเวณที่ได้สร้างศาลาคือหมองนี้นะครับนะคือที่นี่อันนี้ก็จะเป็นท่านพระอาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นประจำอยู่นี่เลยนะครับหยุดชะงักไปเมื่อตอนโควิดมานะครับ นะครับ ในการลงทุนการก่อสร้างไปนี่ก็ค่อนข้างที่สิมากอยู่นะครับ ในการที่ตมนี่ก็เกือบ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 ล้านนะครับ เสาเก้าสิบห้าเก้าสิบหกต้นนะครับเนาะสำหรับศาลาหลังนี้นะครับ อยู่บนเนินเขาเลยนะครับ อยู่บนแต่ว่าศาลาหลังนี้ นะครับ ก็ได้ดำเนินการมาหลายๆปีแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็
ตั้งแต่ที่ไปซ้ำนี่ก็มันเป็นล้าน
นะครับเนาะเพิ่นก็ได้สีดำเนินการต่อนะครับ หลังจากที่โควิดหายไป ตอนนี้ก็รับกำลังรวบรวมนะครับจตุปัจจัยต่างๆนะครับ เพื่อที่ได้เอามาสร้างต่อนะครับนะ นะครับ มาสร้างต่อเพิ่นก็ได้บอกบุญไปยังญาติโยมนะครับเนาะนะครับ
เอานะครับมามื้อนี้แอดนาบุญก็ได้เดินทางมาที่
แล้วก็ เอานะครับสำหรับ
วัด
คนฝันแม่นนี่นะครับเนาะเพิ่นก็เป็นคนบ้านนี่แหละครับเนาะเป็นคนบ้านนี้แหละ
นะครับวัดภูยาวัดป่าภูยาเนาะ นะครับที่อำเภอสุวรรณคูหานะครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้รับเหมา
ก็จะเป็นวัดของโคเพิ่น
ก่อสร้างนะครับก็คือเพิ่นเป็นผู้มาสร้างศาลาหลังนี้
คนฝันแม่นเนาะ นะครับในงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเลขไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ว่า
นะครับตอนนี้เพิ่นก็หยุดไปสามสี่ปีแล้วนะครับหยุดไปนะครับไม่ได้สร้างต่อ
มื้อนี้เฮาก็มาได้มาเบิ่งหม่องเพิ่นสิสร้างนะครับเนาะหม่องเพิ่นสิสร้าง
นะครับเพิ่นก็เลยฝันนั่นแหละนะครับเพิ่นก็เลยให้
นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ศาลาของเพิ่นสิสร้างนี่เนาะ
อ่าโชคให้ลาภมาให้ตัวเลขมานะครับก็คือคน คนเพิ่นเป็น
ใหญ่แห้งนะครับ
ผู้รับเหมานะครับเป็นผู้รับเหมาสร้างศาลาหลังนี้
มาเบิ่งมาเห็นตัวจริงใหญ่แห้ง <laughs> ใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะครับเนาะ
แต่ก็เป็นคนบ้านนี้ล่ะ นะครับเนาะแต่มื้อนี้บ่ได้พ้อตัวเพิ่นนะครับ
นะครับงบร้อยล้านนะครับอันนี้แอดงบเองเด้อแต่เพิ่นงบเท่าใดนะร้อยล้านบ่อยู่ดอกนะครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ติดธุระทางไกลก็เลย บ่ได้มานะครับเนาะบ่ได้มานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจังค่อยไปพ้อ
<laughs> นะครับเพราะว่าต้นๆนี่ต้องหลักล้านขึ้นไปนะครับเนาะก่อนสิเฮ็ดอีหยังเนี่ย
นะครับเนาะ ในมื้อนี้นะเฮาไปบ่ได้พ้อนะครับเนาะนะครับ
นะครับถ้าบ่หลักล้านก็ลงมือบ่ได้เลย เพราะว่ามันใหญ่
สำหรับในบริเวณต่างไอ้นี่นะครับเนาะก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนี่ก็สิมีเจดีย์นะครับ
นะครับ เสาเกือบร้อยต้นนะครับ
มีเจดีย์ที่เพิ่นสร้างไว้เพื่อที่จะ
เกือบร้อยต้นนะเก้าสิบหกต้น
อ่าเป็นที่ ไว้นะครับ
เสาเก้าสิบหกต้น
พระพุทธรูปนะครับเป็นพระประธานนะครับ
นะครับ สถานที่หม้องนี้อยู่เทิงภูนะครับอยู่เทิงภู
ในบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่สร้างศาลาเนาะ
นะครับเทิงภู
นะครับศาลาหลังนี้นะครับเนาะที่เพิ่นได้สร้างขึ้นมานี่ก็มี
นะครับ นะ เป็นศาลาคนหนุ่มนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นศาลาคนหนุ่มเพราะผู้เฒ่าขึ้นมาบ่ได้มันสูง
ความเป็นมานะครับ มีความเป็นมาหลายอย่างอยู่นะครับก็คือ
นะครับปวดแข้งปวดขามาบ่ได้บ่วงบ่หวานบ่ได้นะครับขึ้นมาเทิงนี้จะต้องเป็นคนหนุ่มนะครับ
ท่านพระอาจารย์เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟังว่า ศาลาหลังนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าที่เพิ่นมาตั้งวัดอยู่นี่นะครับเนาะ
เป็นคนหนุ่มขึ้นมาจังสิขึ้นมาให้ได้เพราะว่ามันสูง
เพิ่นก็ได้มีผู้
สูงนะครับเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางนะครับอยู่นี่นะครับเป็นผู้มาบอกให้สร้างนะครับ
นี่ครับสถานที่หม้องนี้นะครับเนาะ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติทั้งหลายนี่ครับท่านพระอาจารย์เพิ่นนะครับอยู่นี่เนาะ
เป็นผู้มาบอกให้สร้างนะครับเพิ่นก็เลยสร้างนะครับ นี่นะครับเนาะ
นี่ครับผู้เพิ่นสร้างนะครับ
เพิ่นมาบอกให้สร้างนี่ครับท่านพระอาจารย์ประจำเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสประจำอยู่นี่เนาะ
นะครับเนาะเอานะครับสำหรับใน
นะครับก็คือผู้นี้นะครับเนาะ
มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฝนตกฝนตกเบิดมื้อบ่เซาเลย
นะครับ บริเวณวัดนี้เพิ่นเล่าให้ฟังว่ามีผู้มาบอกให้สร้าง
มื้อนี้ก็ยังตกอยู่แต่มื้อวานสามมื้อนี้น่ะฝนตก
อ่าก็คือเจ้าที่ทางอยู่นี่แหละบอกให้สร้างเพิ่นก็เลยได้มาสร้างนะครับ
ตอนนี้ก็ยังตกรินอยู่ นะครับแล้วก็มีเจดีย์นะครับเจดีย์ตัวนี้สำคัญแฮงนะครับสำคัญมากนี่เจดีย์ตัวนี้นะครับ
เพิ่นก็บอกว่าโอ้มันสร้างบ่ได้ดอกสร้างบ่ไหวดอกเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นก็ความรู้ความรักอีหยังเพิ่นก็บ่มี
นะครับตัวนี้เป็นเจดีย์เนาะ
นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าบ่เป็นหยังนะครับให้สร้างเลยนะครับ
ตอนนี้อยู่เทิงภูนะครับอยู่เทิงภู
ก็เพิ่นก็เลยได้สร้างนะครับหม้องนี้นะครับ
อยู่เทิงภูเลยนะครับเนาะ
อยู่ฝากกันไปก็สิเป็นเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราก็สิได้ลงไปเบิ่งเจดีย์นะครับมีเจดีย์อยู่นี่ก็
เจดีย์ สร้างไว้แต่โดน
นี่ครับที่เราเหลียวเห็นนี่ก็คือเป็นเจดีย์นะครับ
นะครับเนาะ
วัดนี่ก็สิเป็นเนินเขานะครับ เป็นเนินเขานะครับ มีแต่ก้อนหินโขดหินก้อนบักใหญ่นะครับเนาะ
เสาเก้าสิบหกต้น
นะครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับเนาะที่ตั้งเรียงรายกันอยู่นะครับในบริเวณวัดนี้นะครับมันอยู่ทั้งคู่นะครับอยู่ทั้งคู่นะครับเป็นเนินเขาเนินภูเนาะ
เป็นหลังเดียวนะครับอยู่นี่หลังเดียวหลังเดียวเลยนะครับหลังเดียว นะครับเพิ่นสิสร้างวิหารนะครับสร้างวิหาร
นะครับ นะครับนี่ก็เป็นบริเวณที่ที่สร้างศาลานั่นเองนะครับ
สร้างวิหารนะครับ นี่นะครับเนาะ
คือศาลาหลังนี้เลยนะครับเนาะนะครับ
นะครับ
เสาเก้าสิบหกต้นนะครับ
โอ้บรรยากาศดี
นี่นะครับ
บรรยากาศดี แต่ว่าสำหรับขึ้นขึ้นลงลงนี่ก็สิอันนั้นจักหน่อย
นะครับเมื่อนี้เราก็ได้เดินทางไปเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้ย่างลงมานะครับ ลงมาทั้ง
โอ้ย
ทั้งหลุมนะครับทั้งล่างเนาะนะครับ
ยามยามแล้งมันเป็นตาอยู่อยู่เพราะว่ามันหั้นกกไม้หลาย
อันนี้ก็จะเดินลงมา ด้านล่างแล้วนะครับ ด้านล่างก็คือ
แต่เทิงภูบ่ค่อยร้อนนะแต่ว่า
เดินลงมาจากศาลานะครับศาลาที่เป็นเสาตอมอละลงมานะครับ เพื่อที่จะไปเบิ้งเจดีย์นะครับเนาะ
ทางลงทางขึ้นเนาะทางขึ้นทางลง
ไปดูเจดีย์นะครับที่เพิ่น
นะครับหม้องนี้สำคัญ
ได้สร้างมาก่อนนี่แล้วนะครับ เพิ่นสร้างเจดีย์ก่อนเราจึงมาสร้างศาลาเนาะนะครับ
จ้าๆ
นี่ก็คือเจดีย์นะนี่ครับ เพิ่นสร้างเจดีย์เพื่อที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ อยู่ในหันนะครับ เป็นพระพุทธรูปทองสำริดนะครับเนาะนะครับ องค์ทองนะครับ เป็นเป็นพระสำริดนะครับ ก็คือเป็นพระที่เทเททองหล่อสำริดเททองสำริดนะครับเนาะนะครับกับบ่เป็นพระปั้นนะครับบ่เป็นพระปั้นปูนนะครับ เป็นพระองค์ทองสำริดนะครับเนาะนะครับ ทองเหลืองนั่นแหละนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับก็คือมีพระอยู่ นะครับสามสี่องค์นี่นะครับเป็นทองสำริดทั้งหมดเลยนะครับที่เพิ่นเอาไว้ในนี่ก็คือเป็นภายในเจดีย์นั่นเองนะครับเนาะภายในเจดีย์นะครับในตัวนี้เนาะเราก็ได้เข้ามากราบสักการะนะครับ สำหรับได้เดินทางมาในครั้งนี้นะครับก็ที่มาเบิ่งสถานที่ในวัดของเพิ่นนะครับ
เอาละครับเนาะวันนี้สำหรับ ก็ได้เดินทางมาที่คนฝันแม่นนะครับ
การปลูกสร้างนะครับเนาะก็บ่มีหลายอย่างนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นติดธุระเพิ่นไปอยู่ทาง
ก็จะมีศาลานะครับแล้วก็มีหอฉัน
ทางไกลเพิ่น ก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
นะครับแล้วก็สิมี นะครับเดี๋ยวเฮาสิตัดภาพมาที่
ที่เป็นคนฝันแม่นนะครับเพิ่นก็มาฮอด
นะครับเนาะตอนนี้เฮาก็ได้
นะครับเพื่อได้ถ่าย
มาที่หอฉันนะครับเราเพื่อที่เตรียมถวายนะครับปัจจัยที่เพื่อนๆได้ร่วม
สถานที่เพิ่น สร้างให้ ที่ได้
ทำบุญมานั่นเองนะครับเนาะ
แล้วเนาะ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่ในศาลาของเพิ่นเนี่ยตอนศาลาหอสันเนาะหอสันเพิ่นหมองเพิ่นสันเขาเอามื้อนี้ก็สิมีทาง ผู้ใหญ่ทางในหมู่บ้านเพิ่นก็ได้มา เบิ่งน้ำเนาะในมื้อนี้แล้วมาเบิ่งน้ำก็เลยก็ จำนวนเงินที่พวก เอฟ ซี เพิ่นได้ทำบุญมาใน รอบนี้เนาะในรอบนี้ก็บ่หลายปานใดก็ตามที่ ได้ ลงไล่น้ำไล่ซื้อให้เพื่อนๆที่อยู่ในคลิปนั่นล่ะเรามื้อนี้ก็สิได้นำถวายเนาะเอานะครับอันนี้ก็สิเป็นทางพ่อผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านเพิ่นเนาะนะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์นะครับแล้วก็หลวงพ่อผู้เพิ่นมานำนะครับเนาะนี่นะครับ สำหรับจำนวนเงินที่เฮาสิได้นำถวายมื้อนี้นะครับตามจำนวนนี้เนาะจำนวนที่ นะครับ นี่เด้อ นะครับทั้งหมดนะครับเอาเอ็ดกระเติมให้มันพอสี่ร้อยเนาะหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวกสิได้นำถวายเลยนะครับเอาให้พ่อผู้ใหญ่ถวายเลยก็ได้นะครับ อ่ะให้พ่อผู้ใหญ่ถวายเลยนะครับถวาย นะครับอันนี้เป็นพ่อผู้ใหญ่หมู่บ้านเพิ่นเด้อนะครับนำถวายนะครับเพื่อร่วมสร้างนะครับเพื่อนๆเนาะร่วมสร้างนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเอานะครับเนาะเอามอบให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอาสาธุนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับเอา
ขึ้นจึงขึ้นก็
เอาเดี๋ยวนะครับเนาะเดี๋ยวฟังหลวงพ่อเพิ่นสิเว้ามีแนวเว้าสู่ฟังเนาะ
ผู้ขานี่ก็ คือบำเพ็ญภาวนาอยู่เทิงวัดนี่ล่ะ บวชได้คล้องไส้คล้องสอยแล้วก็ที่ธุดงค์ต่อ บัดนี้ก็เลยตกล้อหลวงปู่ หลวงปู่ไงตกล้อหลวงเพิ่น พอได้คล้องไส้แล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่าสั่งวังให้แน่เพิ่นวางสิ สั่งวังให้แน่บัดนี้รูปเจดีย์น่ะขึ้นจึ้งขึ้นอยู่เหลียงอะไรอยู่ เออ ผู้ขาเลยว่าโอ้ย บ่มีปัญญาดอกเด้อ เออ เพราะว่าความหูก็แค่ปสองหนึ่ง เออ ความหูแค่ปสองบ่มีปัญญาดอกแม้แต่กาแฟก็ยังบ่มีกิน เออ บ่บ่เฮ็ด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  เถียงกับเพิ่นอยู่หกคืน
อืม
คืนที่หก คืนที่หกนี่ก็เลย เหลียวเบิง ค้ำแอวเบิงโอ้กูสร้างแล้วอีหลีเนาะ ว่าซั่นเออ ก็เลยมีกำลังใจตรงนี้ สร้างแล้วอีหลีบัดนี้ก็เลย เหลียวไปทั้ง หัวมือ ได้เห็นวิหาร เห็นวิหารลอยเห็นวิหารโล่ง โอ้อันนี้มันบ่แม่น ของยุคเฮาดอกจริงๆนะความหมาย บ่แม่นของเฮายุคเฮาดอก ก็เลยแล้วไป แล้วไปกับบัดนี้ก็เลยว่าโอ้สิไปหาลูกศิษย์ลูกหาไส ก็เลย ไปเขาเมืองอุดรพุ่นละก็เลยได้ไปลูกศิษย์ลูกหา หลายจุหลาย นี่อยู่ก็เลยได้มาเฮ็ดมาสร้าง เจดีย์นี่หลายเพิ่น ก็เลยหาว่า เบิ่งรูปเด็กเจดีย์น่ะใน ในเฟซใน อีหยังนี่ มันบ่มีรูปภาพจังซี่ เออคือบาทสามหน่วยตั้งกันขึ้น แล้วก็มียอดสามยอด แล้วก็ เป็นเหลี่ยม แปดเหลี่ยม แล้วก็แปดเหลี่ยมแล้วก็มีแปดองค์รอบๆเออ
อืม
เออมันนิมิตมิตเห็นเป็นจังสั้น ก็เลย เพิ่นเลยว่า มึง บ้า แล้วว่า บ้า มึงไปหาในประเทศไทยนี่บ่มีดอก เจดีย์แบบนี้ นี่ละ หนึ่งในสามเมืองบาดาล หนึ่งในสามเมืองบาดาล เป็นเจดีย์เขี้ยวแก้ว ก็เลยมาเป็น พุทธนิมิตเขี้ยวแก้วคือนิมิตคือฝัน อืมเออ ก็เลยคอย หาศรัทธามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้เฮ็ดได้สร้าง เออ ก็เลยว่า มึงเฮ็ดโลดเพราะว่า กูบอกเฮ็ดเฮ็ดโลด เดี๋ยวมันสิมาเองเพราะว่า เอาไปมาก็เฮ็ด มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สี่ปี แล้ว สี่ปีแล้วก็มา เจอกับโควิดพอดี โควิดพอดีก็เลยหยุดไว้
อืม
หยุดไว้ พอโควิดเบิดก็มีผ้าป่าน้อยมาเที่ยหนึ่งแล้วก็กฐินมาสองเที่ยรวมเงินสามแสนหกหกเจ็ดเจ็ดเออก็เลยบอกว่า บอกผู้ใหญ่บ้านว่าสี่แสนไปเลย อืม
นะครับเนาะเอาตามที่ท่านอาจารย์เพิ่นได้ เว้าสู่ฟังก็คือแต่ตามที่เฮาได้ฟังหั่นล่ะนะครับเนาะเพิ่นก็มีแนวมาให้สร้างนะครับเนาะเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็นะครับที่แรกเพิ่นก็คิดว่าสิบ่สร้างนะครับเพราะว่ามันใช้กำลังหลายนะครับเนาะใช้ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากเพิ่นก็เลยคิดที่สิบ่สร้างแต่ว่านะครับเนาะในนิมิตฝันของเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามีคนนะครับเนาะมีเจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะผู้ที่อยู่นี่ล่ะมาบอกให้สร้างนะครับเนาะเพิ่นก็เลย จักสิเฮ็ดแนวใดก็เลยตัดสินใจสร้างนะครับเนาะสร้างก็ได้ทุนมานิดหน่อยก็สร้างสร้างไปเรื่อยๆนะครับเนาะตามความประสงค์ของที่เขาที่ที่ผู้ที่มาบอกนะครับเนาะในนิมิตฝันนะครับ ก็เลยได้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับเนาะนะครับตามปกติแล้วเพิ่นก็บ่ได้คิดว่าสิสร้างนะครับตอนนี้ก็เลยได้สร้างไปนะครับพื้นฐานลงไปแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเนาะแอดกาเสียไว้เพียงส่ำนี้จากนั้นนะครับเนาะได้ คุยกันนะครับกับท่านพระอาจารย์เพิ่นเนี่ยนิดหน่อยนะครับเนาะอ่าแล้วก็สิได้เดินทางกลับนะครับสิได้เดินทางกลับเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดกระเสียเพียงเท่านี้นะครับในคลิปต่อไปนะครับเอาในงวดนี้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับเพิ่นก็ยังยืนยันตัวเดิมนะครับตัวเดิมเลยนะครับเนาะตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับเนาะที่เฮาได้ลงคลิปให้เพื่อนๆไปนั่นแหละนะครับเนาะก็คือมีเลขอยู่สามคู่เท่านั้นนะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงเท่านี้กาสีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเอาโชคดีมีชัยไปพร้อมกันเบิดสุขุสุขคนสวัสดีครับ